สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเรียง comic กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าอีเวนต์ Marvel เรื่องนี้ เพราะว่านะครับผมอีเวนต์ Marvel เรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะมีความพิเศษเนี่ยแตกต่างจากอีเวนต์อื่นๆ ค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษอยู่ตรงนี้อ่ะก็เลยเอองั้นเราต้องเอามาอธิบายก่อนละกันว่าเฮ้ยเราจะอ่าน comic ยังไงเพราะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เรียงอีเวนต์ถูกหรอกว่าเฮ้ยเราจะดูยังไงวะเป็นยังไงวะถูกไหมแบบว่าเฮ้ยเราดูแล้วอ่ะมันแบบแตกต่างกันมากเลยไอ้เรื่องนี้ทำไมตัวละครนี้ใส่ชุดแบบนี้วะทำไมอีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันใส่ชุดอีกแบบหนึ่งเลยหรือมีพลังอีกเซตหนึ่งเลยมีพลังอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนอกจากจะมีพลังอีกแบบหนึ่งแล้วอ่ะบางทีไอตัวนี้ตายห่าไปแล้วเอ้ามึงกลับมายังไงวะถูกไหมก็เรียกได้ว่าอาจจะงงๆไทม์ไลน์กันหน่อยนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะการที่จะมาไล่อ่านเรียงไปทีละเรื่องทีละเรื่องตามไทม์ไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับผมแล้วมันจะทำให้เราทุกข์เปล่าๆนะครับวิธีการอ่าน comic เนี่ยนะครับผมคือเราอ่านไปก่อนแล้วเราค่อยมาเชื่อมต่อทีหลังเนี่ยนะครับผมว่าเฮ้ยอันไหนอ่ะมันเชื่อมโยงอยู่ตรงส่วนไหนของเวลาเนี่ยผมคิดว่าง่ายกว่ามากๆเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนั้นนะมันไม่ได้เหมือนกับมังงะไง comic มันมีหัวเล่มเยอะมากๆเลยถูกไหมถ้าจะอ่านเรียงทั้งหมดเนี่ยกว่าจะถึงอีเวนท์ที่เราชอบกว่าจะถึงอีเวนท์ที่เราอยากอ่านเนี่ยนะครับผมโอ้ปาเข้าไปเป็นพันเล่มครับก็ไม่รู้จะอ่านยังไงให้หมดนะถูกปะก็เรียกได้ว่าใช้เวลาห้าปียังอ่านไม่หมดเลยมั้งก็เลยเอางี้วิธีการอ่านให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คืออยากดูเรื่องไหนเนี่ยดูไปเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปะติดปะต่อกันเองเดี๋ยวพอเราดูไปเยอะๆเนี่ยสักสิบอีเวนต์ยี่สิบอีเวนต์เนี่ยนะครับผมเราจะเริ่มเห็นภาพใหญ่ๆแล้วว่าโอเคอันเนี้ยอยู่ประมาณนี้นะอันนี้อยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าแบบเดี๋ยวไม่แน่นอนอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ด้วยว่าอีเวนต์ไหนมันอยู่ช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหนอะไรแบบนี้นั่นเองก็เรียกได้ว่าเวลาจะอ่านเวลาจะดูเนี่ยก็ดูให้สนุกก็พอนะครับผมแล้วเดี๋ยวพออ่านไปเยอะๆเดี๋ยวสมองเรามันค่อยๆแบบ connecting the dot เองนะครับผมมันก็จะเชื่อมโยงกันเองได้นะอันนี้เป็นวิธีอ่านเลยแล้วทำไมเราถึงต้องมาเล่าตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าอีเวนท์ที่เราจะทำวันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือมันเป็นสองอีเวนต์ครับแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันนั่นเองนะครับผมก็เลยการเล่าเนี่ยนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เป็นอีเวนต์เดียวแบบป้ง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 ยาวๆเลยนะครับมันอาจจะเป็นอีเวนต์นี้ part หนึ่ง part สองแล้วก็ part สามเนี่ยอาจจะตัดไปอีเวนต์หนึ่ง part สี่ไปอีเวนต์หนึ่ง part ห้ากลับมา part หกตัดไปแต่เราจะทำเป็นเหมือนเรื่องเดียวยาวๆไปเลยไม่ได้มาแยกว่าอันนี้คืออีเวนต์หนึ่งอันนี้คืออีเวนต์สองนะครับผมเพราะว่าถ้าแยกอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเข้าใจแหละแต่ผมคิดว่าถ้าจะให้เข้าใจเป็นภาพใหญ่ๆรวมๆเนี่ยนะครับผมแบบเข้าใจทีเดียวจบเลยทีเดียว complete เลยเนี่ยนะครับเล่าแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะครับแต่ถ้ามันแบบผิดพลาดยังไงก็อาจจะแยกเป็นสองอีเวนต์เลยแล้วทุกคนก็ลองมา connecting the dot กันเองหลังจากดูจบต้องดูสองอันอะไรแบบนี้แต่ตอนผมอ่านนะคือผมอ่านสองอันแยกถูกไหมแล้วแบบพออ่านกลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นเหตุการณ์ของอีกอันนึงว่าอ๋ออันนี้มันเกิดขึ้นในเวลาเนี้ยของเหตุการณ์นี้นะ นู่นนี่ของเวลานี้นะมันก็จะมีความแบบโหถ้าเราอ่านไปเลยพร้อมกันเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นในเวลานี้อีกอันนึงก็เกิดขึ้นในเวลานี้เหมือนกันแล้วค่อยไปจุดต่อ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันคงจะมันมากๆเลยนะครับและนี่เป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ผมชอบที่สุดของ Marvel ด้วยนะบอกเลยเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ X-Men นะครับหลายๆคนอาจจะเดาถูกแล้วมันคืออะไรนะครับผมแต่ไว้รอดูในวันพรุ่งนี้นะครับผมเจอกันสอง part นั่นเองนะครับก็จะลงกันวันละสอง part นะครับผมเกี่ยวกับอีเวนท์ที่จะมาถึงนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Story นะครับ